เราเป็นคนคัดวัตถุดิบเองถึงจะได้ออกมาเป็นอาหารที่รสชาติอร่อยและสะอาด
เป็นเครื่องแกงภาคใต้แท้ๆนะครับที่เป็นสูตรของทางร้าน ร้านมุ่งเน้นความสะดวกสบายของลูกค้าสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า
ศิรดานะคะ จากร้านอาหารหวายร้อยลี้ค่ะ เปิดกิจการมาตั้งแต่ สองห้าสี่เจ็ด ค่ะ เป็นร้านอาหารไทย ทำภายในครอบครัวแล้วก็เกิดขึ้นเนื่องจากติดใจในรสชาติของภายในครอบครัวค่ะ ก็เลยเปิดร้านอาหารขึ้นมา เมนูของร้านอาหารนะคะ ก็จะมีไก่เบตงนะคะ เป็นไก่ของเบตงแท้ๆ เลี้ยงจากฟาร์มแท้ๆของเบตง คัดเอาเฉพาะตัวที่ได้ที่เท่านั้น ที่ได้ขนาดสำหรับทำไก่สับ มันจะมีจุดเด่นอยู่ก็คือหนังที่กรอบแล้วก็นุ่ม อีกเมนูหนึ่งก็เป็นยำผักน้ำกรอบ เป็นผักในพื้นที่เหมือนกัน เป็นผักน้ำที่ปลูกในพื้นที่ จากที่มีแค่ผัดเป็นทรงเครื่องเป็นอะไรบ้าง ทางร้านก็เลยเอามาเป็นยำผักน้ำกรอบค่ะ อีกอย่างหนึ่งดอกดาหลา เป็นวัตถุดิบท้องถิ่นเหมือนกัน ที่ร้านก็เลยเอามาทำเป็นยำดอกดาหลา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นแกงส้มแป๊ะซะ ซึ่งเป็นเป็นอาหารไทยที่เป็นรสชาติจัดจ้านสำหรับบ้านเรา ถ้ามาปักใต้ก็คือจะต้องมีแกงส้มที่มีรสชาติจัดจ้าน เป็นวัตถุดิบของภายในชุมชน สามารถหาได้เฉพาะที่นี่เท่านั้น เป็นการสนับสนุนรายได้ของชุมชนด้วย โดยที่เราเป็นคนคัดวัตถุดิบเอง ถึงจะได้ออกมาเป็นอาหารที่รสชาติอร่อยและสะอาด ได้รับมาตรฐาน Thai Select หลักๆเลยก็คือจะเป็นรสชาติอาหารไทย รสชาติจัดจ้าน เน้นวัตถุดิบ มีความสะอาด แล้วก็มีการบริการที่ดี ภายในร้านก็จะเป็นบรรยากาศบ้านสวนทั้งหมดนะคะ ปรับบ้านสวนให้มาเป็นร้านอาหาร คนที่เข้ามาก็เหมือนกับว่าอยู่กับบ้านตัวเอง
นายอิดริสเจนิครับเป็นผู้จัดการร้านอาหารไลลา เป็นร้านอาหารที่คนในพื้นที่ยอมรับในเรื่องของรสชาติวัตถุดิบแล้วก็การบริการร้านอาหารไลลาของเราได้เปิดกิจการมาทั้งหมดห้าสิบสองปีครับเมนูแนะนำของทางร้านนะครับแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวนะครับจุดเด่นก็คือเครื่องแกงภาคใต้นะครับของเราเนี่ยทำเครื่องแกงเองเลือกวัตถุดิบเอง แฮกึ้นนะครับจุดเด่นของแฮกึ้นคือกุ้งนะครับที่เราเนี่ยคัดสรรกุ้งจากทะเลปัตตานี เมนูต่อไปคือผัดสตอกุ้ง ผัดสตอกุ้งเนี่ยเป็นเครื่องแกงภาคใต้แท้ๆนะครับ ที่เป็นสูตรของทางร้าน แล้วก็สตอวัตถุดิบสตอในพื้นที่ สตอเนี่ยเราคัดสรรจากชุมชนในพื้นที่นะครับ เมนูส่วนใหญ่แทบจะเป็นวัตถุดิบในพื้นที่ ซึ่งทางร้านได้คัดสรรจากเกษตรกรในพื้นที่ โดยรักษามาตรฐานและความสดใหม่ของอาหาร ตรงนี้เองได้เป็นการสนับสนุนเกษตรกรภายในตัว ที่ร้านอาหารไลลาได้รับมาตรฐาน Thai Select ร้านอาหารไลลาได้มุ่งเน้นเรื่องของมาตรฐานวัตถุดิบ รสชาติอาหาร คุณภาพของวัตถุดิบ และที่สำคัญคือการบริการ ร้านมุ่งเน้นความสะดวกสบายของลูกค้า สร้างความประทับใจให้กับลูกค้า เหมาะกับงานเลี้ยงสังสรรค์ งานแต่งงาน งานประชุมสัมมนา และอีเวนต์ต่างๆ ครับผม ร้านอาหารไลลาประสบความสำเร็จยาวนานถึงทุกวันนี้อย่างแรกเลยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญนะครับ คุณภาพและรสชาติอาหารที่คงคุณภาพอยู่ตลอด